ความคืบหน้าคดีที่สงขลาน้องนิหน่าค่ะที่ถูกบังหมัด ไปดักรอหลังจากที่เจอกันที่ปั๊มน้ำมันและปรากฏว่าเอารถตัวเองเนี่ยพุ่งชน น้องนิหน่ามอเตอร์ไซค์ล้ม บังหมัดเข้าไปบีบคอบีบคอเสร็จ ล่วงละเมิดทางเพศน้องแล้วก็ชิงทรัพย์ไปวงจรปิดในปั๊มน้ำมันเนี่ยจับภาพเอาไว้ช่วงก่อนเกิดเหตุได้อย่างชัดเจนอย่างที่เรานำเสนอไปนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจควบคุมตัวบังหมัดผู้ต้องหาข่มขืนฆ่าน้องนิหน่าซึ่งน้องเนี่ยเป็นนักเรียนวัยแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง คุมตัวไปชี้จุดที่ขับรถชนมอเตอร์ไซค์ของน้องนิหน่าแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะคะคัดค้านการประกันตัวค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมชี้ว่าเป็นจุดนี้ที่มาดักรอ เส้นทางเกิดเหตุเนี่ยคือหาดใหญ่บางกล่ำพื้นที่หมู่ห้าตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำดังนั้นท้องที่เกิดเหตุเนี่ยคือโรงพักบางกล่ำนะคะแต่การคุมตัวบังหมัดเนี่ยต้องเอาไปคุมไว้ที่โรงพักคลองหอยโข่งเพราะว่าป้องกันความวุ่นวายจากญาติพี่น้องของน้องนิหน่าซึ่งแน่นอนโกรธแค้นมากค่ะ ทีนี้เมื่อวานมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงจังหวะที่ตำรวจชุดสืบสวนของโรงพักบางกล่ำเอารถตู้ตำรวจมารับตัวบังหมัดออกจากโรงพักคลองหอยโข่งจะกลับมาที่โรงพักบางกล่ำเพื่อที่จะสอบปากคำอีกครั้ง บังหมัดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในช่วงนี้นะคะ พูดสั้นๆว่าสำนึกผิดยอมรับกรรมรับโทษกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปอยากขอโทษน้องนิหน่าและครอบครัวถ้าย้อนเวลากลับไปได้คืนนั้นจะไม่ทำแบบนี้
เป็นอารมณ์ชั่ววูบมั้งครับ
อืมแล้วน้องเขาหลอกไหมตอนตอนที่ทำมัน
ไม่ครับ
น้องก็บอกยายาอะไรแบบนี้
ไม่ครับ
ครับแล้วพี่ไม่สงสารน้องบ้างเหรอพี่ทำตรงนั้น
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบมั้งครับ
อืม เลยอยากจะฝากขอโทษไปทางครอบครัวน้องๆเหมือนกันรู้มั้งครับ
ครับผมก็ตัวผมผิดไปแล้วครับ
แน่นอนเรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงญาติญาติด้วย เนี่ยค่ะ ตะโกนต่อว่า แล้วก็มีทีท่าจะเข้าไปประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ คือคุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในพื้นที่นี้มาก่อนนะคะขณะเดียวกันครอบครัวของน้องนิหน่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะพฤติกรรมคือเหี้ยมโหดมากนะคะทำเสร็จก็อำพรางว่าเป็นอุบัติเหตุอีก เมื่อวานนี้เนี่ยสรุปแล้วก็คือตำรวจทำเรื่องฝากขังผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ ทีนี้ช่วงที่นำตัวไปฝากขังเนี่ยไม่มีญาติไปยื่นขอประกันตัว ศาลก็อนุมัติตามคำร้องของพนักงานสอบสวนนะคะคือสอบสวนไม่แล้วเสร็จขอศาลฝากขังครั้งแรกสิบสองวันเอาตัวบังหมัดส่งเข้าเรือนจำ ก็คัดค้านการประกันตัวไม่มีใครมายื่นประกันตัวก็ถูกนำส่งเข้าเรือนจำจังหวัดสงขลาทันทีค่ะ สามข้อหาหนักข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีข้อหาเรื่องของการชิงทรัพย์แล้วก็มีข้อหาฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ ลุงของน้องนิหน่าเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่เห็นหน้าเนี่ยแค้นมาก ทำไมดูไม่สะทกสะท้านเลย
อืม
ประหารอย่างเดียวเลยคนแบบนี้อยู่ไปก็รกโลกไม่มีจิตสำนึก เนี่ยค่ะ คือถ้าไปดูประวัติของบังหมัดเนี่ยต้องโทษติดคุกมาแล้วครั้งหนึ่งตอนปีสี่ห้าตอนนั้นพรากผู้เยาว์อายุสิบห้าปีพื้นที่โรงพักบางกล่ำนี่แหละค่ะศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีโทษให้รอลงอาญาสองปีทีนี้ระหว่างต้องคดีจ่ายเงิน สามหมื่น ให้ผู้เสียหายเพื่อยอมความค่ะคดีก็เลยสิ้นสุดลง
อืม
แล้วพอมาเห็นน้องนิหน่า ที่ปั๊มน้ำมัน
ไม่ครับ
ทำซ้ำอีกนะคะ
ดูได้ครับ
เมื่อวานบรรยากาศที่วัดป่ายางตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเพื่อนๆนักเรียนของน้องนิหน่าโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ มาร่วมร้องเพลงรอรับศพของน้องนิหน่านะคะ
ครับ